ขอบลบหลังพี่น้องเฮาเขาให้ยินถ่อมกันสันลอยมีเมืองไตอันสูงเหลือปืนอันห้องว่าลอยเลี้ยงในก่อนดีค่ะ ตุงกุกตุงกุงลอยสูงกุงตนตาหลวหนตาปั่นมานเนียมยานมาลูกเป็นล้านผ่าสูงข้าวมวยตุงนายย้อยจ่วยไว้หันไก่ลอยไอ้ดาวนาว ตัวนยาวจำกันเพื่อดันตึงยิงจอมเรื่องเปลี่ยนลวงมางตีหันกงหูห่างมีตังก่อสร้างก่อมองตองเขียวเหี่ยวก ความตกกวนเพื่อตัวสื่อเตือดมอลัวปายังยีหมู่ปีตึงกวางขนังกินปก พานกกห้องยุบยานมันผ่านตัวปลายเสือเลียนลัดวัดจอกขึ้นเมื่อเนือจอมตะปะโม อาวุม อาวุมห้องโมหนเนือต้นลำสูงกลางลิงคงจะไม่หลอกแหงโซ มงหลูไผ่องไผ่จานวันตะวันออกนายหมอกตอมกุมผ้ามุมลายล่างเฮ็ดบางเป็นมือเฮเลเป็นเผารวมเป่าเอายายหมอกปลายขึ้นปืดนกอึดขันหน เหนือตนพ้อยกิ่งเตียนลอยลิงฮึกห้าสุงหนาจ้า จ้าปอมผ้าเปียงหมอกพูดออกตั้งเจียกแตกเอาจิกมันลงลุ่มมีกว่าเปียดเหงเจ็ดปากเจ็ดสิบเจ็ดปีอำเกเปิ้นเตียกไว้ ลอยหอยลูกป่าไม่จุมพุ่มลิงอุ้มเอาลูกเขาเรียนจอมหาป่าโม หู หอยหึกห่างดังดับเตต้องตินโดน ลุนเด่นดัดเลียนลงลูกลอยเลี้ยง ปออยู่ที่ไกลมุงตัวห้ามสอมสอมสามลูกดำเบียง งายห่างเหมือนเกี้ยงไว้ยาว เนื้อหนังลอยลูกใน มีไว้ห้ามลายหลากมามักตูนกล้วยห่มเลยเหี้ยวขาปะมีกี่เบิกเพิกพังฮีกูกี่เปียนกับ มังละมังหน้าพยาพังมุงพะกุ้งเลียงลีดไม่มังนวดมาฮอดมังลวดเจจดจิ้มจ้อยน้อยหอยโถเตียบไม่มักปองสมบรองมักวากยดดักพักบาก ลีหักเตียงลายเตียงเต้าสมันลำพำไลพงสวม คำเกตุนหนหอมไหนก็ตื่นเจอมีไว้เจมือปัญญาเสวิจาโท ยังมันโคดังเข้าพักกินเห็นก็ลิงกลางหนังเถินกำศีล อันเป็นเตียงโถย่างโคอ้อยก้อยอีเลยตั้งกินมีเหลือลูกลอยเลี้ยงนะ ตัวเยี่ยงเอากินตาโคเข่าตนสินยาเช มีเจนำเหลือบ่เหมือจอมดวนกวนอันเมื่อหันอ่อนกันเอากินจิ้มตัว ก้อยกาบ่เผามือตั้งยาเขือกวางลืมเสียตั้งหลังเฮาหาวันว่าวันไก่ วืนไปวืนมาบ่สำคัญชาวางเสียตะติขนันห้อยตังตะในหลงสร้างวายถึงจังในขึ้นถึงดันเศร้า เฮามาเมื่อว่าเมื่อชื่นปอกขึ้นขึ้นลวงองคอนห่อนลัดเตียงตำตี เรียบกว่าป่าโมโวหัวฮึกลึกตาลาหลงหอยตัวจอนเลี้ยงในเขาไต่ก้านกอบเนื้อป่าเคอมวย ยินเนาหักวักตายป่ายจอมกิ่งมันหย่อนยานลอยโปทานองโอยไว้ จังว่าลอยเลี้ยงสันสูงลอยเลี้ยงสันสูงเตียนน้ำนายดุงบกขัดดึงยึงในเป็นลึงลงนาหินผาลานจันเปียมันมีดังหวานกวนลอยหวนหูลวงกองสนโหลานตันจับลอยขาลอยลาวข้าวยาพร้อมตากึ่งกาเมืองตวมความบาตัวหน่อยผาลายมังที่เป็นคายเบนอุงมังที่ลอยสูงกุ้งงุกมิจิมห้อยลูกห้อยทางห้อยปางคนเงินเมื่อมื่นจื้นสินวันนั่นเจือนก้นเหนียมก้นลักปองข้างนอนคามวันยามปัดแคบเลียบเลียนเลียนเจอเปิดขุดกันปึงหูลินโหเลียงเตียงสังปักยาก่อนแคบหินเอาเฮออกโตทอกนาผือเสาข้ามมาปางคุทาเงินข้าจึนกะเนอเมาไพหงน้ำเงินเสื่อมเสียวขึ้นตุงรวมต้องทิมเบากวนหมอลายเจอเก่ามือมือมาปังชาแค่บ่มือเตอต่างเนือเจอจางอ่องเอาเยาดังกาสิจิงเปียดป้าสีหน้าเปียดพายวายรู้มุงเยงตีเฮงปะไลก็มันเก่นลีมนวาลีมนยาวเกน้ำไหลปนพุนออกตวบศอกไหลลองไหลห้องเกยใส่จือน้ำมาน้ำยาน้ำหอมน้ำปาดตึงตัดน้ำร้องน้ำสูมน้ำต้อมน้ำล้านประสานป่าห้องลายอ่องลายเมออกเกผาเฮหยาดมังที่เป็นตัดตกช่องมังที่คดมองการเอกไหลแทกตือผามังที่เลยกว่าหิมวานพ่อท่านจอดเจ็ดเจ็ดเป็ดเก้าพายห่างหลายน้ำอำแห้งเข่งเปียงตึนเจะมีไว้เก่าเก่ากึกลูกลอยเลี้ยงเยี่ยงมุงหลูด้วยพวยไม่ถึงยึงลึงเล็บผมเล่าเป่าไม่ตอกหมอกหมากเลืองมีกุลาเจอลายเมียวไว้ยาวพี่น้องเขาตั้งหลายดีคะสภาวะเถินคือเมืองใต้ในเปลี่ยนตีเกิดออกอาหาระหมักเข้าเต้าน้ำตั้งเสียงดีขยาวกอบในแลทันลอยเมืองใต้ในมีขุนพรนำหลีหมักเข้าเต้าน้ำก็เหลืองกอบในแลเจ้าคือจืดจาเทาตั้งหลายดีขาเฮาหมอหู้จักกุ่งกุนหมุนเงาอันเจ้าเก่าไลปึงอิงทันลอยเมเมืองใต้เฮาหู้จักกุ่งปอกุ่งเมเมื่อหนังปอเมืองใต้เมเมืองใต้สีกำขา
พี่น้องเฮาเขาดีค่ะอันพี่น้องเฮาเขาเลยยินถ่อมกว่านั่นเป็นน้ำความเจเลกาคำคอปื้นหูแหล่ป้ายวนดังเสียงไหนลุงเงินฝ่าเฮาเป็นก็คับคึงออกเป็นมาปันคาเย้าลองอันเจ้าเฮาหมอซอนไล่คับคึงออกมาเจอไหนเป็นตายุกยองศาสนาเจ้าพุทธาตายุกยองเจอคือตายุกยองฟิงทุ่งข้าวยาวไหนแหล่เฮาพี่น้องเฮาเขาไล่ปันเอียนปันแห้งไล่จางอันถูกแม่นนางฮือเจ้าเฮาเตไลสืบก้ำจอยปันพ่อนลี ตาเจอสายใต้นันเสกัมไว้เสคับคึงออกแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ลังกาลิกลงในเหย่าซ้ำเตคับคึงตาปันปื้นหูไตก่อเตมีแทงเจมปับลิกเจมแผ่น ซี ดี วี ซี ดี ตั้งนำแลป้อมีเจตนาเข้าปันเอ็นแห้งเฮาคาจึงอย่าเบซื้อแคบปลอมกอบปีอันเตพิษหมายมีเสกัมในจังไรปองแรงมาจึงหนังในคาเย้าสั่งพี่น้องเฮาเขาเข้ากับสืบลองปันตั้งหูไตอันเฮาคาเฮ็ดออกในในจึงแค้นดอกกับสืบมาดีลุงจำเนี่ยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง หก เจ็ด สามและศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ดตีกัดที่พเนตวิ่งเกียงเหมอแหล่ตีปีมอซอน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ห้า หก ห้าในเสกัมเหมอซุงค่ะ